ไปกันที่ภาคเหนือกันก่อนขบวนรถจักรยานยนต์รณรงค์ข้อเสนอภาคประชาชนสู่นโยบาย รัฐบาลของสมาชิกสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ เครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยและขบวนประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมที่ได้เดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วโดยเคลื่อนขบวนไปที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อยื่นหนังสือเกี่ยวกับนโยบายกระจายการถือครองที่ดินผ่านนายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อส่งถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีโดยต้องการให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นนำข้อเสนอของกลุ่มใน 3 ประเด็นบรรจุเข้าเป็นนโยบายของรัฐบาลได้แก่โครงการโฉนดชุมชนการจัดตั้งธนาคารที่ดินและการจัดเก็บภาษีที่ดินในอัตราก้าวหน้าซึ่งก็ได้มีการหารือและดำเนินการมาบางส่วนแล้วนะครับในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาแต่รัฐบาลชุดใหม่นั้นยังไม่มีความชัดเจนว่าจะยังดำเนินการในเรื่องดังกล่าวต่อไปหรือไม่ครับทั้งนี้ครับแกนนำอ้างถึงการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่มหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่ระบุว่า หากชนะการเลือกตั้งเนี่ยจะบรรจุข้อเสนอเรื่องการกระจายการถือครองที่ดินโฉนดชุมชนอย่างเป็นธรรมจึงทำให้พวกเขานั้นเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อขอพบและติดตามความชัดเจนโดยตรงจากนางสาวยิ่งลักษณ์ในวันพรุ่งนี้